ก่อนที่เราจะทำสมาธินะทำไงสมาธิเสกเงินนะครับผมเคยสอนคอร์สนี้ไปแล้วนะครับคนที่ตั้งสมาธิเยอะๆนี่ก็คือพวกโยคีในสมัยก่อนนี่ค้นคว้ามานานแล้วจริงๆเรื่องนี้เรื่องของสิทธิ superpower 25 อย่างของมนุษย์นะครับ superpower ในการทำเงินก็เป็น superpower อย่างหนึ่งนะการแบบเสกเงินขึ้นมาได้โยคะสุตราก็คือสูตรโยคะของพทัญจลีเขียนมา 2,000 ปีที่แล้วนะครับในนั้นมี 4 ส่วนด้วยกันส่วนที่ 3 จะพูดถึง 25 วิชาปาฏิหาริย์ของมนุษย์สมัยใหม่นี่ก็มีเทคนิคสมัยใหม่ซึ่งไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิกันนานๆคุณสามารถนั่งสมาธิที่เรียกว่าอัลฟาและคุณสามารถใช้พลังเหล่านี้ได้นะครับดูแล้วมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่จริงๆแล้วเขาเขียนมาเป็น 2,000 ปีแล้วนะครับแล้วก็คุณไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยก็จะไม่อยู่ในโลกของคุณเลยแต่พอคุณรู้เรื่องนี้มาก่อนคุณจะรู้แล้วอ้อมีศาสตร์อย่างนี้ด้วยเหรอคราวนี้แล้วก็มันแล้วนะครับทุกคราวนี้ก็เสกเงินเป็นเรื่องง่ายเสกเงินเป็นเรื่องง่ายทุกอย่างมันก็คือพลังงานอยู่แล้วคุณกำลังใช้จิตของคุณไปโน้มน้าวพลังงานคือเรื่องแรกเลยนะเราพูดถึงเรื่องความเชื่อก่อนกำจัดความเชื่อเพราะมันเป็นความเชื่อมันเป็น vibration ต่ำความเชื่อที่มันไม่ดีความเชื่อที่มันไม่โอเคนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับเรื่องนี้ก่อนสมาธิกำจัดออกมาให้หมดหนึ่งความเชื่อที่ว่าต้องทำงานหนักถึงจะรวยผม confirm ให้ทุกคนนะดูตาผมดีๆยิ่งคุณ chill คุณยิ่งรวยอย่าเชื่อโปรแกรมอื่นแต่ถ้าคุณเชื่อคำอื่นมันก็เป็นตามความเชื่อแปลว่าคุณก็ถูกเช่นกันถ้าคุณเชื่อว่าต้องทำงานหนักต้องพยายามถึงจะรวยคุณก็ได้เช่นนั้นเช่นกันไม่มีใครผิดคุณเป็นไปตามความเชื่อของคุณข้อ2เขาเชื่อว่าอายุมากขึ้นต้องแก่ลงนี่เป็นความเชื่อที่ผิดพออายุมากต้องแก่ลงนี่เป็นความเชื่อที่ผิดอายุมากต้องป่วยมากขึ้นนี่เป็นความเชื่อที่ผิดแต่ถ้าคุณจะเลือกความเชื่อแบบนั้นก็ได้มันก็จะ manifest แบบนั้นเลยเป๊ะแต่คุณจะเลือกความเชื่อแบบไหนนี่คุณดูเดี๋ยวดูผมคนซ้ายนะ7 ปีที่แล้วผมจะไม่เผยความลับในคอร์สมากเลยเพราะเกรงใจคนที่เรียนจ่ายตังค์มาเรียนในคอร์สพลังจิต Six Sense นะแต่ขอบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่ได้เรียน Six Sense กับ Seven Sense นะ7พลังจิตสัมผัสที่7นะผมกำลังสอนพลังจิตสัมผัสที่7คือวันที่ 7 เดือน 7 นะครับเป็นอีเวนต์ต่อไปของบัณฑิต Universe แล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยนะสัมผัสที่ 7 นี่เรียนอะไรเรียนตาทิพย์เรียนตาที่ 3 แล้วก็เรียนสั่งจิตคนอื่น Remote Influence Remote Viewing Remote View Remote Influence แบบโน้มน้าวใจคนอื่นก่อนเจอเขาอะพูดง่ายๆข้อ 3 ที่เดี๋ยวจะให้ก็คือเชื่อในตัวเองเพราะจักรวาลพระเจ้าอยู่ในตัวคุณคุณเป็นหนึ่งเดียวกับเขาคุณเป็นหนึ่งเดียวกับ abundance เวลาผมสอนนั่งสมาธิอะวันนี้จริงๆมาคุยเรื่องความเชื่อให้คุณเข้าใจก่อนแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนสมาธิเสกเงินจริงๆผมมีคอร์สสั้นๆนะครับคอร์สสั้นๆที่แบบว่าราคาย่อมเยาวมากให้เป็นเรียนแบบตอนนั้นเคยทำคนที่เรียนคอร์สนั้นคือสมาธิเสกเงินตอนนี้รวยหลายคนแล้วเช่นน้องลูกไม้อะเขาไปตอนนี้ทำเงินมหาศาลแบบเขาพูดขอบคุณพี่ตลอด
กลายเป็นว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาแบบเติบโตแบบก้าวกระโดดเอาเป็นว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นฝึกสมาธิแล้วเป็นสมาธิที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานถ้าคุณรู้วิธีแล้วให้มันเกิดตอนนี้เดี๋ยวนี้หรือว่าเร็วที่สุดเนี่ยคุณไปเรียนคอร์สนี้สมาธิเสกเงินนี่
ใช่ ใช่แล้ว
น้องลูกไม้
นี่เขารวยมากเขามาเรียนกับผมแค่ไม่กี่เดือนนะ 2-3 เดือนนะแล้วเขาไม่มีแรงต้านข้อสำคัญนะข้อ4นะครับทุกคนอย่ามีแรงต้านอย่าต้านพลังใจของตัวเองอย่าต้านพลังจิตของตัวเองอย่าต้านความดีงามต่างๆเวลาใครพูดโปรแกรมมาอย่าต้าน เวลาคุณอยู่ในคลื่นเบต้าคลื่นสมองซีกซ้ายคุณฟังแบบนี้คุณจะต้าน แต่เมื่อไหร่ที่คุณนั่งสมาธิผมนำคุณนั่งสมาธิ คุณจะไม่ต้านแล้ว แล้วก็ผมใส่โปรแกรมไปนะครับใครสนใจคอร์สนี้ชื่อว่าสมาธิเสกเงินนะวันนี้นะ
สมาธิเสกเงินนะคะ
ใช่แล้ว
โอนเงินขึ้นเลขบัญชีให้เลย แล้วส่งสลิปนะคะ ไปที่ Line @bundit ตรงนี้ ถ้าหากว่าไม่ได้โอนเงินตามเลขบัญชีที่ขึ้นให้เนาะ Inspire Music เท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นมิจฉาชีพ เอาเป็นว่าวันนี้โปรดีมากสมาธิเสกเงิน
ใช่
รัว